ก็ฝากถึงคนไทยกลุ่มน้อยนะฮะคนไทยกลุ่มน้อยเนี่ยจริงๆเนี่ยนะฮะท่านไม่ต้องไปแอนตี้หรือไม่ต้องไปบูลลี่แรงงานต่างด้าวมากหรอกครับนะฮะตั้งหน้าตั้งตาต่างคนต่างทำมาหากินนะนะไอ้เรื่องในส่วนที่แบบว่าจะไล่เขากลับบ้านให้หมดถามจริงๆเอาส่วนไหนคิดครับเอาส่วนไหนคิดครับนะฮะถ้าคุณจะไล่เขาเนี่ยคุณไปบอกผู้นำเรานู่นนะฮะว่าเปิดชายแดนหรือว่านะต้องการแรงงานต่างด้าวเข้ามาเพื่อที่จะนะมาชดเชยแรงงานคนไทยที่แบบเอ่อเลือกงานหรือไม่ทำตามจุดประสงค์ของนายจ้าง เขาจ้างงานใช่ไหมฮะนี่ก็ได้ถ้าไม่ได้แรงงานต่างด้าวมาทำงานนะบอกตรงนะ นะมีถนนหนทางที่สมบูรณ์แบบไหมตึกถนนอะไรเนี่ยมันจะเสร็จเบ็ดเสร็จนะใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีพระคุณกับเราฮะเราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันจิตเมตตานะต้องมีนะคนไทยผมเชื่อว่ามีทุกคนนะแต่บางคนส่วนน้อยเนี่ยนะฮะไม่รู้จะไปบูลลี่แต่ไม่ถามจริงฮะเขามาของานคุณทำเหรอเขาไปเหยียบหางคุณเหรอครับ ใช่ไหมฮะ